ยกเครื่องต่อพิฆาต เสริมแล้วก็ต้องเสริมให้สุด จับคู่บอลไทย อี พี ที่สาม พี ที ประจวบ เอฟ ซี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยที่หนึ่งในใจ หลังจากจบฤดูกาลที่แล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าทีมต้องแก้ไขอะไรบ้างสำหรับ พี ที ประจวบ จริงๆก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและถูกจุดเลยนะครับ โดยเฉพาะการได้โค้ชโจเข้ามา น่าจะช่วยเพิ่มแรงกระหายและ passion ข้างสนามได้เป็นอย่างดี ดังนั้นไหนๆปีนี้จะยกเครื่องสร้างทีมใหม่แล้ว ก็ต้องเสริมให้สุดไปเลย จับคู่บอลไทยเป็นการจับคู่นักบอลที่ผมคิดว่าเหมาะกับแต่ละทีม ไม่ได้แปลว่ามีการเจรจากันแต่อย่างใด เพียงแต่ผมคิดว่ามีวิธีการเล่นและเข้ากับระบบแต่ละทีมเท่านั้น โดยนักบอลคนแรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือ พลเอกมณีกรเจนเซ่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย เป็นตำแหน่งที่ผมคิดว่าทีมควรเสริมเข้ามาอย่างมาก หลังจากเหลือแบ็กซ้ายอาชีพเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออดิศักดิ์หานเทศ โดยมีธีรายุบรรหารที่สามารถขยับมาเล่นได้ แต่ยังไงก็ไม่เท่าแบ็กซ้ายอาชีพอยู่ดี ผมจึงอยากแนะนำอีกหนึ่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่น่าปั้นต่อมากๆ นั่นก็คือพลเอกมณีกรเจนเซ่น ด้วยสไตล์การเล่นเกมบุกที่เมามัน ขยัน มุ่งมั่น ถึงแม้รูปร่างอาจจะดูเล็กไปหน่อย แต่เขาก็ยังมีความหนาและความแข็งแกร่งที่ไม่เป็นรองใคร แถมอายุก็ยังน้อยน่าจะปั้นต่อได้ยาวๆ คนที่สองนะครับ สหรัฐกัญญาโรจน์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม คงไม่มีใครไม่อยากได้เขาคนนี้ ถึงแม้หลายทีมจะถูกปฏิเสธมาแล้วก็ตาม แต่เหตุผลที่อาจทำให้เจ้าฟาร์มเปลี่ยนใจก็เพราะสองปัจจัยหลักๆก็คือ หนึ่ง โอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น ยังไงการมาที่นี่ก็น่าจะมีโอกาสลงสนามที่เยอะกว่าเมืองทองแน่นอน โดยเฉพาะมิดฟิลด์ในเมืองทองที่มีทั้งวีระเทพ พิชา วงศกร จิรพลเยาะเย้ย เอกนิษฐ์ปัญญา ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ที่พร้อมแย่งตำแหน่งเขาอยู่ และปัจจัยสำคัญที่สองนะครับก็คือ การได้กลับมาร่วมงานโค้ชโจอีกครั้ง กุนซือที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่สมัยอยู่ พี ที ที ระยองด้วยกัน เขาเป็นคนที่รู้วิธีการใช้งาน รู้ข้อดีข้อเสียและตำแหน่งว่าควรเล่นตรงไหนจึงจะเหมาะที่สุด ดังนั้นถ้าหากเขาได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชโจอีกครั้งในถิ่นสามอ่าวจริงๆ ก็น่าจะมาช่วยเพิ่มความ smooth ในแดนกลางและมิติใหม่ในการโต้กลับให้หลากหลายกว่าเดิม คนที่สามนะครับ ภูมินทร์แก้วตาในตำแหน่งริมเส้น พูดตามตรงอยู่เมืองทองชื่อของเขาแทบหายไปเลย ดังนั้นการออกมาหาความท้าทายใหม่ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าตัว สำหรับภูมินทร์แล้ว เขาคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลต่อพิฆาตเรียกร้องอยากให้กลับมามากๆ หลังจากเคยมาค้าแข้งที่นี่แล้วเป็นเวลาสั้นๆ และแน่นอนการกลับมาที่นี่ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ทั้งโอกาสในการลงเล่นที่มากขึ้นกว่าเดิม ความคุ้นชินกับเพื่อนร่วมทีม และระบบที่น่าจะตอบโจทย์กับวิธีการเล่นของเจ้าตัว ที่เน้นการโต้กลับเป็นหลัก ทั้งความเร็ว ความสามารถเฉพาะตัว และการจบสกอร์ ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ดาวเตะร่างเล็กคนนี้ก็มีฝีมือที่ไม่เป็นรองใครเลย และคนสุดท้ายนะครับ อาทิตย์บุตรจินดาในตำแหน่งหน้าเป้า ระหว่างรอหน้าเป้าต่างชาติมานะครับ ผมว่าการเสริมอีกหนึ่งกองหน้าไทยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย เพราะนอกจากจะมีตัวเลือกที่มากขึ้นแล้ว กองหน้าไทยก็ได้พัฒนาไปด้วย นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความกระหายในการลงเล่นได้อีกด้วย สำหรับอาทิตย์ เขามีดีกรีเป็นถึงหัวหอกดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวหลักอะไรมาก แต่ประสบการณ์ก็น่าจะมาช่วยยกระดับแนวรุกให้ทีมได้เลย ทั้งความแข็งแกร่ง การบังบอล เก็บกินลูกกลางอากาศ และการจบสกอร์แบบฉบับที่กองหน้าไทยต้องมี ก็น่าจะมาตอบโจทย์ในสิ่งที่โค้ชโจต้องการ และที่สำคัญ เทโรก็มีกองหน้าให้เลือกสรรมากมายทั้ง ดานิโล อาเวส วูกึนยอง เจนภพโพขี ลีซอ ยศศักดิ์ชาวนะ หรือยังมีณัฐวุฒิมูลสุวรรณ สงครามสมุทรน้ำผึ้ง และสยามแยบที่พร้อมจะขึ้นมาสอดแทรกได้ตลอด ดังนั้นถ้าหากอยู่เทโรต่อก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะเป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไป เพราะการมาของเจนภพ น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีโอกาสเล่นน้อยลง และในส่วนของทีมประจวบ อย่าลืมว่า ประจวบกับโควต้าต่างชาติเป็นเรื่องที่ดูไม่ค่อยถูกโฉลกกันสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมา ที่มีทั้งตาอัวเฟเรล่า อัตนัน ซุนนี่ซาอัด ที่เลี้ยงหน้ากันเจ็บอยู่ตลอด โดยเฉพาะในรายของตาอัวและซาอัด ที่มาแป๊บเดียวก็ปิดเทอมยาวทั้งฤดูกาล ดังนั้นการมีผู้เล่นไทยไว้เป็นตัว standby ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า แถมอีกอย่างเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแข้งที่ import มาจากต่างชาตินั้น จะใช่อย่างที่โค้ชโจหวังไว้หรือเปล่า และนี่ก็คือทั้งหมดสี่แข้งที่ผมได้แนะนำมา ถ้าหากได้มาจริง ผมว่าชุดนี้ก็เป็นชุดที่น่าสนใจเลยทีเดียว ผมว่าโค้ชโจน่าจะใช้หลังสี่เหมือนเดิม ระบบแรกนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูผมยังคิดว่าเดโต้น่าจะครองตำแหน่งนี้โดยที่มีขวัญชัยสุขล้อมและสรุตนาศรีเป็นตัวสอดแทรกในยามจำเป็นนะครับ ในส่วนของแบ็คขวาผมว่าเพชรรัตน์โชติปาละน่าจะยึดตำแหน่งนี้ไป โดยที่มีเอกนัทคงเกตก็พร้อม standby ในตำแหน่งนี้ ส่วนเซนเตอร์คู่นะครับผมเชื่อว่าณัฐพลมาลาพันธ์กับอลิสซาวิโฟวิชน่าจะจับคู่กันและคู่ต่อมานะครับน่าจะเป็นการจับคู่กันระหว่างนุกูลกิจคุดใหญ่และควอนแตฮีโดยที่มีพีรวัตรอาคธรรมนะครับวันชาติชูสงและภาคภูมิลาโตนะครับสามารถ standby ได้ ส่วนฝั่งแบ็กซ้ายนะครับ น่าจะเป็นการสลับกันระหว่างพลเอกมณีกรเจนเซ่นและอดิศักดิ์หานเทศส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางสองคนนะครับน่าจะเป็นคาราบูเอนะครับยืนหนึ่งในตำแหน่งนี้โดยที่อีกคนนะครับผมเลือกประสิทธิ์จันทุมมาก่อนนะครับ โดยที่มีชินวัฒน์วงชัยเดนิสวิลานูเอวาธีรายุบรรหารและสหรัฐปั่นมัชยานะครับสามารถสอดแทรกได้ ในส่วนของปีกขวานะครับ อภิชาติเดนมาร์น่าจะครองตำแหน่งนี้ยาวๆไปเลย โดยที่มีธนินประหลอดแก้วและภูมินแก้วตาก็สามารถขึ้นมาสอดแทรกได้ส่วนฝั่งซ้ายนะครับเมาลินโยน่าจะยึดตำแหน่งนี้ไปก่อน โดยที่มีจักริดลาภตระกูลก็เป็นตัว standby อีกคนหนึ่ง ในส่วนของหน้าคู่นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบหน้าคู่ไทยคู่นี้มากเลยนะครับถ้าหากได้มายืนคู่กันจริง ณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับกับอาทิตย์บุตรจินดาอาทิตย์บุตรจินดานะครับก็จะเป็นตัวเก็บบอลนะครับสายแท้งสายชนเลยและปั้นให้ณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับเป็นตัวจบสกอร์โดยที่มีเมทีและ ไลเชลเป็นตัว standby นะครับ ส่วนกองหน้าอีกสองคนนะครับก็ต้องมาดูว่าจะมากันจริงไหมระหว่างซามูเอลโรซ่านะครับกับอีกหนึ่งกองหน้าที่มีข่าวว่าจะ import มา ส่วนระบบที่สองนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ยังไงผู้รักษาประตูผมก็ยังเชื่อใจเดโต้มากกว่า ขวัญชัยกับสลุตก็เป็นตัว standby เหมือนเดิม ฝั่งขวานะครับก็น่าจะเป็นเพชรรัตน์โชติปาละ ฝั่งซ้ายเป็นอดิศักดิ์หานเทศนะครับ โดยที่คู่เซนเตอร์ก็เป็นชุดเดิมเลยณัฐพลมาลาพันธ์และอลิซาวิโฟวิช โดยที่ทุกคนสามารถสอดแทรกได้หมด ในส่วนของกองกลางสองคนนะครับ น่าจะเป็นคาราบูเอจับคู่กับชินวัฒน์วงชัยที่จะมาช่วยในส่วนของเกมรับนะครับ และสหรัฐกัญญาโรจน์เป็นตัวปั้นเกมตัวฟรีเลยคนนี้ ในส่วนของปีกสองข้างนะครับก็น่าจะเป็นอภิชาติเดนมาร์ในตำแหน่งปีกขวานะครับโดยที่ฝั่งซ้ายนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นจักริดลาภตระกูลนะครับที่น่าจะเข้าใจระบบดี ขณะที่หน้าเป้านะครับ ตัวจบสกอร์ตัวปิดท้าย ผมยังเชื่อใจณัฐวุฒิสุขสุ่มมากกว่านะครับ การมาของณัฐวุฒิสุขสุ่มในครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้เจ้าตัวได้ดีเลย โดยที่กองหน้าอันดับสองนะครับ ผมยังเชื่อใจอาทิตย์บุตรจินดามาก่อน ส่วนต่างชาตินะครับ ก็ต้องมาดูกันว่า หนึ่ง จะมาไหม หรือ สอง จะปรับตัวกับวิถีการเล่นของโค้ชโจได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ แข้งที่ผมได้พูดไป แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า สี่ คนนี้เหมาะกับ พี ที ประจวบมากน้อยแค่ไหน หรือประจวบควรเสริมตำแหน่งไหนเข้ามาบ้าง หรือพอแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับ และส่วน อี พี หน้านะครับ เพื่อนๆอยากให้เป็นทีมไหนต่อ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ